เวลาที่คนไทยไปทำชื่อเสียงในระดับโลกไปได้รางวัลชนะเลิศก็มักจะบอกว่าคนไทยไม่แพ้ใครในโลกนะคะ แต่พอมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นบางทีก็จะมีคำพูดว่าคนไทยไม่เหมือนใครในโลก วันนี้ต้องพูดคุยกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI นะคะว่าเอาจริงๆแล้วเราเป็นยังไงกันแน่เราไม่แพ้ใครหรือเราไม่เหมือนใครกันแน่คะอาจารย์
คนไทยมักจะมองว่าไทยมีเอกลักษณ์นะครับและเอกลักษณ์ของไทยทำให้ไทยไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครมี
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราลองมาตีประเด็นนี้กันดูครับว่ามันทำให้เกิดอะไรบ้างครับ
Thailand Only อ่ะอันนี้เป็นเป็นวลีที่หลายคนก็พูด
ติดปากเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับติดปากขนาดสหมงคลฟิล์มเอาไปสร้างเป็นหนังได้เป็นหนังส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับว่าโอ้โหมาเที่ยวเมืองไทยมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะครับอันนี้ก็ในแง่มุมหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งนะครับมีหนังสือ
ค่ะ ค่ะ อ่า
Thailand Only เหมือนกันแล้วเขียนในมุมที่ว่าเอ๊ะบางอย่างที่คนไทยคิดว่าไทยแตกต่างนะครับหรือเป็นของไทยจริงๆไม่ใช่เป็นของไทยแท้ๆมันผสมผสานกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองอย่างที่เรารู้กัน
อืม ค่ะ
มันเป็นอาหารที่มาจากโปรตุเกสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ของไทยที่เรียกว่าขนมจีนอ่ะก็ไม่ใช่ของจีนอีกมันก็จะมีความย้อนแย้งอะไรกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
สองมุมนี้ชี้ให้เห็นว่าคนไทยมักมองว่าตัวเองแตกต่างแต่จริงๆแตกต่างกันขนาดนั้นจริงหรือเปล่าและเราควรเรียนรู้อะไรจากต่างประเทศบ้างครับ
อา ค่ะ ค่ะมันแล้วแต่คนมองด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามาพูดบอกว่าอ้าวก็ไทยก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นประเทศที่เรียกว่ามีมหาเป็นมหาอำนาจประเทศใหญ่หรือว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีก้าวหน้าถ้าเราจะบอกว่าแบบนั้นได้ไหมคะเราก็เลยไม่สามารถจะตามใครทัน
เราก็จะได้ยินข้อวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับว่าไทยไม่ใช่ประเทศใหญ่นะครับเราจึงไม่สามารถพัฒนาเศรษฐกิจไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีไม่สามารถพัฒนาการศึกษาได้เพราะเราเล็กเกินไป
ค่ะ อืม
แต่ในเวลาเดียวกันเราก็บอกว่าประเทศอย่างสิงคโปร์พัฒนาเศรษฐกิจได้พัฒนาการศึกษาได้เพราะสิงคโปร์เป็นประเทศเล็ก
อืม
เอ๊ะตกลงเป็นประเทศเล็กหรือเป็นประเทศใหญ่
ค่ะ
มันจึงพัฒนาได้คนไทยคล้ายๆมีโจทย์ในใจว่าใหญ่ก็พัฒนาได้เล็กก็พัฒนาได้แต่กลางๆอย่างไทยมันพัฒนายาก
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นปริศนาที่ควรขบคิด
ค่ะ
จริงๆไม่ว่าประเทศเล็กประเทศใหญ่ประเทศกลางอย่างไทยก็สามารถมีสูตรของตัวเองได้
อืม
เช่นประเทศเล็กที่พัฒนาและประสบความสำเร็จมีจำนวนไม่น้อยเลยเขียนเป็นหนังสือออกมาเป็นเล่มๆได้เลยว่ามีสูตรอะไรกันบ้างนะครับส่วนประเทศกลางๆนะครับที่มีบทบาทในเวทีโลกเยอะๆอย่างเกาหลีใต้
อื ม ค่ะ อา
นะครับก็เพิ่งมีบทบาทในช่วงหลังก็แปลว่าไม่ใช่จะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปเพราะเกาหลีใต้จับประเด็นถูกตอนนี้จะเห็นว่าบรรดาผู้นำของเกาหลีใต้ไปเป็นผู้นำระดับโลกในองค์กรต่างๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม
เกาหลีใต้ดำเนินการทางการทูตได้ค่อนข้างเก่งเป็นต้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยถ้าจะทำอะไรสำเร็จหรือไม่สำเร็จขอความกรุณาอย่าอ้างว่าเราเป็นประเทศใหญ่หรือเป็นประเทศเล็กครับ
อืม เอ๊ะหรือว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงในประเทศหรือเปล่าที่เป็นปัจจัยสำคัญอย่างเช่นเรื่องของอาเดี๋ยวก็มีปฏิวัติเดี๋ยวก็เป็นประชาธิปไตยหรือว่ามันไม่แน่ไม่นอนแบบนั้นไหมคะตรงนี้อ้างได้ไหมคะ
อีก คำกล่าวอ้างหนึ่งนะครับที่ผมได้ยินอยู่บ่อยๆเหมือนกันก็คือ
ค่ะ
ฝรั่งพัฒนาประเทศได้นะครับเช่นยุโรปเช่นอเมริกาเพราะพวกเขาเป็นประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยค่ะ
ในขณะที่ก็บอกว่าจีนพัฒนาประเทศได้สิงคโปร์พัฒนาประเทศได้เพราะทั้งสิงคโปร์และก็จีนค่อนข้างไปทางเผด็จการ
อืม
ส่วนประเทศไทยพัฒนาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่ทั้งประชาธิปไตย <laughs> ไม่ใช่ทั้งเผด็จการเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่อันนี้ก็เป็นประเด็นคล้ายๆกันนะครับเช่นจีนเป็นประเทศกว้างใหญ่
อืม
call center นะครับจีนก็แก้ปัญหาได้
ค่ะ
สิงคโปร์ก็แก้ปัญหา call center ได้
อา
มันไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เพราะเราเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการแต่มันคือขีดความสามารถของภาครัฐความเอาจริงเอาจังมากกว่า
อืม อืม
อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าควรคนไทยควรคิดกับประเด็นนี้ดีๆเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแต่บางคนก็จะคิดถึงข้อดีของเมืองไทยแล้วก็มาบอกว่าดีแล้วที่เป็นเมืองไทยน่ะมันมีเรื่องดีตั้งหลายอย่างในน้ำไปมีปลาในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์แถมไม่เจอเรื่องของพายุรุนแรงเรื่องของเอ่อภัยธรรมชาติที่น่ากลัวๆด้วยเราจะคิดแบบนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ครับก็คงมีคนบางคนพูดอย่างนั้นนะครับและก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็มักจะพูดกันว่า เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนไทยควรภูมิใจอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าอย่าเอาความภูมิใจเหล่านี้ไปทำให้เราไม่พัฒนาบางเรื่องเช่นการที่ภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศคนไทยไม่เก่ง
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ซึ่งเรื่องอย่างนี้ถ้าช่วงที่เป็นเมืองขึ้นล่าอาณานิคมกันมันก็เป็นร้อยปีแล้วมันไม่ควรตกทอดมาจนถึงปัจจุบันเช่นเมียนมาเพื่อนบ้านของเราเคยเป็นเมืองขึ้นเคยพูดภาษาอังกฤษเก่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้พูดเก่งแล้วนะครับของทุกอย่างมันพัฒนากันได้นะครับเราพูดกันว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเราจึงไม่เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ในเวลาเดียวกันเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครแต่บางครั้งเราก็ไปพูดว่าแต่คนไทยก็เก่งไม่แพ้ใครในโลกแล้วตกลงมันจริงหรือไม่จริงเช่นไปดูข้อมูลเรื่องการศึกษาเด็กไทยเก่งไม่แพ้ใครในโลกปรากฏว่าผลสอบพิซซ่าไม่ได้ชี้แบบนั้น
อืม อ้อ
การเรียนเราอ่อนจริงๆซึ่งเราต้องยอมรับเวลาเราจะอ้างว่าเราเก่งไม่แพ้ใครในโลกนะครับต้องดูเป็นด้านๆไปแล้วเอาข้อเท็จจริงมาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่และอย่าไปหาเหตุในการอ้างในการไม่พัฒนาว่าเราไม่เคยแพ้สงครามเราไม่เคยมีภัยธรรมชาติหรือเราอุดมสมบูรณ์เกินไปทุกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้และเราควรจะต้องตระหนักให้ดีว่าชะตากรรมของประเทศไทยอยู่ในกำมือของเราที่เราต้องทำให้ดีไม่ใช่ผลที่ถูกกำหนดมาแล้วล่วงหน้าจากการเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่ประชาธิปไตยเผด็จการอะไรแบบนั้นแบบตายตัวเกินไปครับ
อืม ค่ะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของการไม่พัฒนาของไทยนี่น่าจะมาจากเรื่องไหนคะ
จริงๆแล้วนะครับก็มาจากประเทศไทยนั่นเองแหละครับที่เราจะต้องเอาจริงเอาจังกับการพัฒนา
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเราพัฒนาไม่ได้เพราะเราไม่เหมือนประเทศนั้นประเทศนี้
อืม อืม
เพราะจริงๆถ้าไปศึกษาดูนะครับแทบไม่มีประเทศไหนในโลกเลยที่บอกว่าตัวเองเหมือนชาวบ้านเขา
ค่ะ
นะครับอเมริกาเองก็บอกว่าตัวเองเป็นประเทศที่มีข้อยกเว้นไม่เหมือนชาวบ้านมีเอกลักษณ์แน่นอนจีนก็พูดแบบเดียวกันนะครับญี่ปุ่นก็บอกว่ามี Japan Only เกาหลีก็พูดแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาอ้างกัน
อา
ว่าเพราะความที่เราไม่เหมือนประเทศนั้นประเทศนี้เป๊ะๆเราจึงไม่ต้องเรียนรู้บทเรียนความสำเร็จของเขา ไม่ว่าประเทศไหนจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ มันไม่ควรเป็นข้ออ้างของการพัฒนา เราอยากทำการศึกษาของเราให้ดี
อืม
พัฒนาเศรษฐกิจให้ดี อยากให้ประชาชนมีวินัยอะไรต่างๆ ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างให้เกิดขึ้นมา โดยการเรียนรู้บทเรียนจากประเทศต่างๆ อย่าไปมองว่าเพราะเขาต่างจากเรา เราจึงไม่ควรเรียนรู้จากเขาครับ
อืม ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบว่าใครใหญ่ใครเล็กใครมาก่อนใครมาหลัง แต่ดูที่ตัวเองเป็นหลักนะคะว่าควรจะพัฒนาในด้านไหนนะคะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ